รายการมาฟังสตอรี่นะครับ นอกจากจะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัว ความลี้ลับ แล้วก็ตำนานต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกแล้วเนี่ย เรายังนำเสนอเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่มันเคยเกิดขึ้นจริง ๆ มาแล้ว บนโลกของเราครับ และในวันนี้เรานำเสนอปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่า Fata Morgana ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆทุกๆคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมนี่คือรายการมาฟังสตอรี่อยู่กับผมนิกกี้เช่นเคยครับถ้าหากว่าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่หลงใหลในเรื่องราวของความลึกลับ ความลี้ลับ และความน่าสะพรึงกลัว ห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับแล้วถ้าจะให้ดีก็อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่ง เวลาที่มีการอัปเดตคลิปในครั้งถัดๆไปจะได้ไม่พลาดความสนุกและก็ความน่าสยองขวัญแบบนี้ครับ มีคนถามมาว่าทำไมพี่นิกเล่าทุกอย่างให้มันดูน่ากลัว เพราะว่านิกเคยบอกไว้ทุกๆครั้งเวลาเปิดคลิปว่าทุกๆอย่างบนรอบตัวเรานี้นั้นมีด้านมืดครับแล้วก็ด้านมืดคือด้านที่สนุกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวความลึกลับบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนุกแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าหลงใหลมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้นะต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนแรกอ่ะนิกไม่รู้ว่าจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรดีครับ แต่ว่าหลังจากที่ลองไปอ่านที่เคย list เอาไว้ว่าจะทำเรื่องราวอะไรบ้าง มันมีหัวข้อหนึ่งครับที่มันน่าสนใจมาก ซึ่งนิกเนี่ยอยากจะทำตั้งนานแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำหัวข้อนี้มันเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้มันมีข่าวรายงานเกี่ยวกับการพบเห็นตึกหรือกลุ่มของเมืองขนาดใหญ่ ปรากฏตัวอย่างปริศนาลอยอยู่บนท้องฟ้า โดยอยู่เหนือก้อนเมฆอย่างน่าตกใจครับ เมืองปริศนาที่โผล่ขึ้นมาบนก้อนเมฆนี้มันนำไปสู่แนวคิดที่หลากหลาย ทั้งโลกคู่ขนาน นครลอยฟ้าในตำนาน หรือแม้แต่การทดลองการฉายโฮโลแกรมขนาดยักษ์ขึ้นไปบนก้อนเมฆครับ และอีกแนวคิดหนึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ นั่นก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีชื่อว่า Fata Morgana ครับ และก่อนที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของ Fata Morgana ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับคลิปนี้นะครับ เพราะการกดไลค์กดแชร์ของเพื่อนๆแล้วก็น้องนั้นช่วยนิกได้มากเลยครับ และถ้าหากว่าอยากทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Fanpage ของ Nickymouth แล้วก็ IG Nicky90 นะครับ โอเค ถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปทำความรู้จักกับ Fata Morgana กันได้เลยครับ หลายต่อหลายครั้งครับที่มีการรายงานการพบเห็นเมืองปริศนาโผล่ขึ้นบนท้องฟ้า ผู้คนมากมายสามารถบันทึกได้ทั้งภาพแล้วก็วิดีโอครับ ซึ่งหลายๆคลิปเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลที่โด่งดัง ยกตัวอย่างเช่นภาพของเมืองที่อยู่บนก้อนเมฆซึ่งปรากฏอยู่บนท้องฟ้าที่อยู่เหนือเมืองฝอซานและมณฑลเซียงจีของประเทศจีน คลิปของเมืองปริศนานี้ทำให้ผู้คนนั้นจินตนาการไปถึงโลกคู่ขนานครับ รวมทั้งมิติที่ซับซ้อนแล้วก็เมืองของเอเลี่ยน หรือแม้กระทั่งเมืองลึกลับต่างๆ นานา ซึ่งเราคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าภาพที่เห็นนั้นมันเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ และแม้กระทั่งทุกวันนี้มันก็ยังคงเป็นปริศนาที่ทำให้เราคิดว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่น้องๆรู้ไหมครับว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นนั้น มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นครับ เพราะถ้าหากว่าสิ่งที่เรามองเห็นแล้วเราก็สามารถสัมผัสได้ แบบนี้มันคือเรื่องจริงครับ แต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็นแล้วเราไม่สามารถจับต้องได้ แบบนี้เราเรียกว่าภาพลวงตาครับ บางครั้งธรรมชาติก็เล่นตลกกับเราครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าปริศนาเกี่ยวกับแผ่นดินลึกลับในอดีต เมืองลึกลับพิกัดปริศนาที่ผู้คนเคยพบเห็น แต่พอมีการเดินทางไปพิสูจน์เมืองปริศนานั้นมันกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ภาพลวงตาที่สามารถหลอกล่อคนได้อย่างแนบเนียน แล้วก็เหนือชั้นกว่าภาพลวงตาปกติ แบบนี้เราเรียกมันว่า Fata Morgana ครับคำว่า Fata Morgana นั้นเป็นภาษาอิตาลีครับ มันถูกใช้กับภาพลวงตาที่เหนือกว่าภาพลวงตาทั่วไป ซึ่งชื่อของ Fata Morgana นั้นตั้งตามชื่อของมอร์แกนเลอเฟแม่มด หรือว่านางฟ้าในตำนานของอาเธอร์ เพราะมีเรื่องราวเรื่องเล่าแล้วก็ตำนานเกี่ยวกับเธอครับ ที่สร้างภาพมายา เป็นปราสาทที่สวยงามที่ได้รับการขนานนามว่าปราสาทนางฟ้า ปรากฏขึ้นที่ช่องแคบเมสซีนาเพื่อหลอกล่อให้ชาวประมงหรือว่าชาวเรือนั้นเดินทางไปและพบกับจุดจบครับ ดังนั้นทฤษฎีของ Fata Morgana จึงถูกนำมาใช้อธิบายในเรื่องราวของการปรากฏตัวของเมืองลึกลับบนท้องฟ้าหลาย ๆ แห่ง และทฤษฎีเดียวกันนี้ยังถูกนำไปใช้อธิบายในการพบเห็น Flying Dutchman ตำนานเรือต้องคำสาปที่โด่งดังอีกด้วยครับ การเกิด Fata Morgana นั้นมันไม่ได้สามารถเกิดขึ้นได้บ่อยๆครับ เนื่องจากว่ามันต้องอาศัยสภาพอากาศที่แตกต่างกันอย่างรุนแรง โดยที่ส่วนมากแล้วอากาศด้านล่างจะเย็นจัด แล้วก็อากาศด้านบนจะร้อนจัด จนสามารถเกิดการหักเหของแสงที่เดินทางเป็นเส้นตรง ให้เกิดการบิดเบี้ยวแล้วก็สามารถหลอกตาเราได้ครับ หลักการนี้สามารถอธิบายง่าย ๆ ได้ อย่างเช่น การนำแท่งดินสอใส่ลงไปในแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว ด้วยความหนาแน่นที่ต่างกันเราจะเห็นดินสอนั้นโค้งงอครับ หรือเวลาที่เราอยู่บนรถแล้วก็อยู่บนถนนที่มีอากาศร้อนจัด เราจะเห็นถนนที่อยู่ข้างหน้าไกลๆเนี่ยเหมือนกับมีน้ำอยู่บนถนน แล้วมันก็หายไปเมื่อรถนั้นเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ๆ แบบนี้เราก็สามารถเรียกได้ว่า Fata Morgana หรือว่าภาพลวงตาครับ ปรากฏการณ์ Fata Morgana นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณบนพื้นผิวดินแล้วก็บนผิวน้ำครับ เกิดขึ้นได้ทั้งขั้วโลกหรือว่าทะเลทราย ซึ่งส่วนมากภาพที่เกิดจาก Fata Morgana นั้นจะเป็นวัตถุที่อยู่ห่างออกไปไกลๆครับ รวมไปถึง วัตถุขนาดใหญ่เช่นเกาะหรือว่าชายฝั่ง การพบเห็น Fata Morgana นั้นโดยทั่วไปจะพบเห็นได้บ่อยบริเวณขั้วโลกที่มีแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่เย็นจัดแล้วก็มีอุณหภูมิที่สม่ำเสมอครับ แต่ในทะเลสาบมหาสมุทรหรือว่าทะเลทรายมักพบ Fata Morgana ในวันที่มีอากาศร้อนจัด นอกจากนี้ Fata Morgana ยังสามารถทำให้ภาพของวัตถุที่เป็นปกติกลายเป็นภาพของวัตถุที่บิดเบี้ยว เช่นกลับหัวกลับหางหรือว่ากลับซ้ายเป็นขวา ซึ่งเหตุการณ์นี้นำไปสู่ตำนานต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามมามากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น Flying Dutchman ครับ ตำนานของเรือผีต้องคำสาปที่ถูกสาปให้ลอยอยู่บริเวณมหาสมุทรไม่สามารถขึ้นฝั่งได้ และถ้าหากว่ามีใครมาพบเห็นกับมันเข้าก็จะถึงแก่ความตายครับ Fata Morgana เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่ถูกนำมาใช้อธิบายปรากฏการณ์นี้ เพราะในบางรายงานการพบเห็น Flying Dutchman ผู้ที่พบเห็นเนี่ยอ้างว่าเขาเห็นเรือ Flying Dutchman ลอยอยู่บนท้องฟ้า เหนือเส้นขอบของมหาสมุทร เป็นภาพที่น่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกครับ บางครั้งเนี่ยการเห็น Flying Dutchman ก็พบเห็นเรือ Flying Dutchman เนี่ยลอยอยู่เหนือเกลียวคลื่นของมหาสมุทรแล้วก็จมหายไปอย่างไร้ร่องรอย ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นเนี่ยก็คือมีการพบเห็นเรือ Flying Dutchman ลอยแบบกลับหัวกลับหาง แล้วก็จมหายไปในทะเลครับ ซึ่งนิกอยากจะบอกว่าทั้งหมดนั้นนะมันเป็นคุณสมบัติการบิดเบือนแสง และการแสดงภาพลวงตาของ Fata Morgana ครับ หลายคนอาจสงสัยว่าถ้านั่นเป็นภาพลวงตาแล้วเรือจริง ๆ ที่มันส่งผลให้เกิดภาพลวงตานั้นมันลอยอยู่ที่ไหน Fata Morgana นั้นสามารถสะท้อนภาพของเรือที่อยู่ต่ำกว่าเส้นขอบฟ้า ซึ่งสายตาเราไม่สามารถมองเห็นเรือจริง ๆ อันนั้นได้ครับ เพราะ Fata Morgana นั้นจะยกให้มันลอยขึ้นมาจนกลายเป็นภาพที่น่ากลัวดังกล่าวครับ ถัดมาเป็นเรื่องราวของตำนานเกาะผี ในช่วงระยะเวลาของการสำรวจดินแดนในศตวรรษที่ 19 แล้วก็ต้นศตวรรษที่ 20 Fata Morgana ทำให้เกิดการค้นพบมวลแผ่นดินในอาร์กติก แล้วก็แอนตาร์กติกจำนวนมาก ซึ่งในภายหลังเนี่ยมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยครับ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นเกาะผี ยกตัวอย่างเช่นเมืองซานิคอฟครับ ยาคอฟซานิคอฟอ้างว่าเขาได้เห็นมวลแผ่นดินในระหว่างการสำรวจพื้นที่เพื่อทำแผนที่ไปยังหมู่เกาะไซบีเรียในช่วงปี 1809 ถึง 1810 เขาเป็นคนแรกครับที่รายงานการพบเห็นแผ่นดินใหม่ทางตอนเหนือของเกาะโคเทนนี ในช่วงปี 1811 ดินแดนปริศนานี้จึงถูกตั้งชื่อตามชื่อของเขาครับ ซึ่งมีชื่อว่าซานิคอฟ ถัดมาหลายปีครับ ในช่วงปี 1886 นักสำรวจชาวเยอรมันในรัสเซียที่มีชื่อว่าบารอนเอลดูอาร์ตฟอนโทได้ออกเดินทางไปสำรวจยังหมู่เกาะไซบีเรีย แล้วก็ได้พบเห็นกับดินแดนในตำนานที่มีชื่อว่าซานิคอฟครับ เขาจึงได้เดินทางกลับมาอีกครั้งในช่วงปี 1901 กับภารกิจเดินทางสำรวจขั้วโลกด้วยเรือของรัสเซียครับ ซึ่งมีชื่อว่าซายา เขามุ่งหน้าข้ามทะเลอาร์กติกครับเพื่อค้นหาเมืองในตำนานที่มีชื่อว่าซานิคอฟ แต่ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคด้วยก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่ลอยอยู่ในหมู่เกาะนิวไซบีเรีย แต่เขากลับไม่ลดละความพยายามที่จะไปให้ถึงเกาะซานิคอฟครับ แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยไปถึงปี 1902 และเรือของเขาที่มีชื่อว่าซายาก็ติดอยู่ที่น้ำแข็ง โทแล้วก็ลูกเรืออีก2คนเนี่ยจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทาง โดยการเดินทางไปทางใต้ โดยที่เขาเดินทางไปด้วยก้อนน้ำแข็งครับ เพื่อหวังว่าจะไปให้ถึงดินแดนซานิคอฟ แต่สุดท้ายเขาทั้ง3ก็หายตัวไปตลอดกาลครับ ถัดมาในปี 1937 เรือตัดน้ำแข็งที่มีชื่อว่าซัตโก ซึ่งเป็นเรือตัดน้ำแข็งของทางรัสเซีย ได้รับการอนุมัติเพื่อค้นหาดินแดนที่มีชื่อว่าซานิคอฟครับ แต่ว่าภารกิจนี้กลับไม่พบกับร่องรอยของแผ่นดินในตำนานที่มีชื่อว่าซานิคอฟ นักประวัติศาสตร์แล้วก็นักภูมิศาสตร์บางคนเนี่ยได้นำเสนอทฤษฎีที่เกี่ยวกับการมีอยู่จริงของแผ่นดินซานิคอฟ แต่ว่ามันเนี่ยอาจจะถูกทำลายจากการกัดเซาะของชายฝั่ง จนทำให้แผ่นดินหายไปจนเหลือแค่เพียงสันดอนทรายที่จมอยู่ใต้น้ำ แต่นักประวัติศาสตร์แล้วก็นักภูมิศาสตร์คนอื่นเนี่ยก็ได้ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าแท้ที่จริงแล้วซานิคอฟแลนด์นั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ที่ในปัจจุบันนี้เราเรียกว่า Fata Morgana ซึ่งเป็นภาพลวงตาของเกาะเบนเนตครับ ทั้งนี้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยๆในภูมิภาคอาร์กติกเท่านั้น และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีชื่อว่า Fata Morgana ครับ จะเห็นว่าธรรมชาตินั้นมักจะเล่นตลกกับเราอยู่เสมอครับ เรื่องบางเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มนุษย์อาจจะยังไม่เข้าใจในตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตเราจะต้องเข้าใจมันอย่างแน่นอนครับ บนโลกของเรานี้ยังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจ น่ากลัวแล้วก็ลึกลับเกิดขึ้นอีกมากมาย ซึ่งในโอกาสต่อไปในคลิปถัดไปนี้จะทยอยนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแบบนี้ครับผม ถ้าหากว่าชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ